ทันตะเดนตะเดนตะเดน This is Lintoy model Rolls Royce. Again, please. Lintoy model Rolls-Royce Silver Shadow made in Hong Kong. This look rare rare หายาก because not many ก็ทำไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เปิดกระโปรงหน้าได้ Open the hood ได้ Open the trunk ได้ Run can run has suspension ก็คือวิ่งได้ เด้งได้ด้วย has suspension คือเด้งได้เนาะ ก็ดีนะฮะ นี่เป็นของเก่านะฮะ แป๊บหนึ่ง In 1866 Rolls-Royce Silver Shadow 1866 or 1865 1686 1685 นี่นะฮะ ประมาณ 20-30 ปีได้แล้วรถคันนี้นะฮะ โมเดลโรลสรอยของลินทอยนะฮะ